Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่บริเวณสี่แยกบ้านวังชะนางหมู่ สิบสอง ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ กำลังเป็นที่สนอกสนใจของชาวบ้านประชาชนนักท่องเที่ยว ที่สัญจรผ่านไปมา แวะเวียนเข้ามาชมและถ่ายรูปคู่กับต้นกะหล่ำปลี ที่ชาวบ้านในพื้นที่นำมาปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่ท่อซีเมนต์และปลูกใส่กระเช้าไม้ไผ่ ตั้งโชว์ตามจุดต่างๆและตามหน้าบ้าน สร้างความสวยงามและสร้างความแปลกหูแปลกตาแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากโดยที่ผู้ใหญ่สุพัฒน์วงเวียนคำผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง บอกว่าบ้านวังชะนางเหนือแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงยอดเยี่ยมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากนั้นหมู่บ้านนำเอาโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาต่อยอดด้วยการส่งเสริมให้ชาวบ้านหันมาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เพื่อใช้ประกอบอาหารการกินในครัวเรือนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและจุดนี้เองที่ชาวบ้านนำผักกะหล่ำปลีซึ่งส่วนใหญ่เพาะชำกันไว้อยู่แล้วมาประดับไว้ตรงจุดสี่แยกเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอวังโป่ง โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมา มีประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปมาแวะเวียนเที่ยวชมและลงมาถ่ายรูป เพื่อเอาไปอัพลงในโซเชียลกันอย่างคึกคัก ซึ่งส่วนใหญ่ต่างชื่นชอบในไอเดียของชาวบ้านที่นำเอาผักกะหล่ำปลีมาประยุกต์จัดแต่งให้มีความสวยงามได้เช่นกัน ผู้ใหญ่สุพัฒน์เล่าว่านอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของกะหล่ำปลีแล้วในส่วนของตะกร้าที่ใช้ตกแต่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจากผู้ที่สัญจรผ่านไปมาเช่นกันโดยที่ชาวบ้านได้ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจประดิษฐ์กันขึ้นมาจนมีผู้ให้ความสนใจมาติดต่อสั่งซื้อในราคา สามร้อย บาทนับเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและนำรายได้เข้าสู่ชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยส่วนนางอุไรสิทธิเกษรอายุ หกสิบหก ปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สองสองสี่ หมู่ สิบสอง ตำบลท้ายดง เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ร่วมกันปลูกผักต้นแบบตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเล่าให้ฟังว่าผักกะหล่ำปีที่ปลูกไว้นอกจากสร้างความสวยงามให้แก่บริเวณหน้าบ้านและตามชุมชนแล้วนั้นเมื่อผักโตเต็มที่ยังสามารถนำไปประกอบอาหารรับประทานในครอบครัวและเป็นการแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านและชาวบ้านในชุมชนเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะได้เป็นอย่างดี ส่วนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงนางฉัตรนภาเมืองแป้นบอกว่าในอนาคตทางอบต.ท้ายดงจะเข้ามาดูแลและมีส่วนร่วมให้เกิดผลตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทุกหลังคาเรือนของหมู่ สิบสอง ตำบลท้ายดงและจะทำการต่อยอดไปทั่วทั้งตำบลทั้งนี้ถือว่าหมู่ สิบสอง เป็นหมู่บ้านนำร่องเป็นต้นแบบที่ดีทำให้ชุมชนเป็นชุมชนที่น่าอยู่เป็นชุมชนที่ปลูกผักรั้วหน้าบ้านกินเองไร้สารอย่างปลอดภัยอีกด้วย
อันใหญ่แล้วน่ะ
เอาดินใส่ผสมแกลบ ผสมแกลบแล้วก็เอาขี้หมูคนคนคนที่แล้วแล้วก็ ปาดให้เสมอ จะเอาเบี้ยมาปลูกก็ได้ หรือจะหยอดเลยก็ได้ แล้วก็รดน้ำ จะปลูกไว้เวลานั้นก็ปลูกไว้สวยไว้งามมั่งกินมั่งอะไรมั่งใครมาก็เขาขอก็ให้เขา
ครับ
กินไป
อันนี้หมู่หมู่สิบสองใช่ไหมครับ
หมู่สิบสองค่ะ
ปลูกทุกหลังคาเรือนไหมครับ
อ๋อเขาก็ปลูกกันแต่ไม่เขาไม่ปลูกเยอะถึงขนาดนี้ค่ะ อย่างเนี้ยนะสองหมื่นสามหมื่นก็ขายได้นะคนรวยมันยก
ค่ะวันนี้เรามาพบกับครอบครัวต้นแบบนะคะ กับคุณป้าอุไรกับคุณป้าคำตันนะคะ โดยการนำผู้ใหญ่สุพัฒน์วงเวียนคำนะคะ ได้ดำเนินการปลูกผักบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะคะ โดยที่เป็นครัวเรือนต้นแบบที่ที่ดีสำหรับหมู่ สิบสอง ตำบลท้ายดงของเรานะคะ ในอนาคตนะคะหมู่ สิบสอง นะคะ โดยการนำท่านผู้ใหญ่แล้วก็ตัวดิฉันเองในฐานะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงนะคะ ที่จะได้เข้ามาดูแลและมีส่วนร่วมนะคะ ให้เกิดนะคะ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทุกหลังคาเรือนนะคะสำหรับหมู่ สิบสอง ตำบลท้ายดง และอนาคตก็จะต่อยอดให้กับตำบลท้ายดงของเราทุกหมู่บ้านนะคะ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่นำร่องแล้วก็เป็นครัวเรือนต้นแบบที่ดีที่ทำให้ชุมชุมชนของเรานะคะ เป็นชุมชนที่น่าอยู่นะคะ ชุมชนที่ ช่วยเหลือตัวเองโดยการปลูกผักแล้วก็เป็นผักที่ปลอดภัย